แต่กับบินความปลายบาก ให้มึงขนทั้งหีทั้งดากทั้งแจดมึงมาน้ำ กูสิเอาไว้ตำให้แตกเนื้อเบื่อ
สอยพี่น้องฟังสอย นกติตีกะสี่นกติตี โอ้ย มาฟังลำมื้อนี้คือม่วนได้ม่วนดี คันมันม่วนคักปานนี้ข่อยมาคึดจากไปมาลำมาลีเตะหีขึ้นฟ้า ตกลงมาถืกควายไผซ่างแม่มันเถอะเด้อ
สาธุเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าวากะได เป็นหยังบุญหยังคุณเด้อ หาแต่มันเตะขึ้นฟ้าอีหลี ตกลงมาถืกควายพวก โอ้ย มันจะคิดพ้อความสอยเหรอ อีแม่เตะหีขึ้นฟ้า หาถ้ามันเตะขึ้นไปตกลงมาบ่ถืกของผู้ข้า หาได้ตกถืกกล้วยมดแดงน้อย ผู้ใดสร้างไว้อีกกับกล้วยมดแดงน้อย อาแต่มันเตะขึ้นไปตกลงมาไปถืกหม้อก๋วยเตี๋ยว มันจะเป็นจังได๋เนาะ ข้อยเคยเห็นแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย แม่ว่าไหนละสอยไป เดี๋ยวอีกละ สู้เขาอีกว่าแม่ สู้เขาอีกว่า ยกโป้สังหลัง สังหลังปันเกี่ยวบาด บอกถ้าข่อยสู้เขา เราบ่บอกข่อยสิเขา สู้กันสู้มา สอย สอย พี่น้องฟังสอย สาวส่ำเล็กสาวส่ำน้อย บ้านโคกรามมักแต่ตำรวจมักแต่ครู บัดหมอลำผู้หล่อๆ จังกูสิให้สีหูสะไฟฟ้าบ่
สอยล่ะพี่น้องฟังสอย สอยสอยล่ะพี่น้องฟังสอย นกติตีกะสีนกติตี นกติตีกะสีนกติตี บักอยู่หน้าเวทีสีคนเป็นบ่นอ
สอยได้อล่ะ สอยเป็นบ่เป็นก็สิร้องมันอันนี้แหละอีแม่ เกิดมา 20 ปีหีบ่ทันตกท้องจักเทื่อ ปาดติโตมันคือเล่มกับฮอดกับปากกูคักแต่ว่า สอย สอย พี่น้องฟังสอย นกตีตีกะสีนกตีตี เอาหนีสูหนีกูจะสีมันสอยวะ อ้าว มึงคือมิดซีรีคือบักหอยเน่าเดี๋ยวละล่ะ ปาดติโตสู้เขาไปบ่สู้สิมาสู้กับบักณเดชน์ ก็ออกมาโปโปเปเปจังซี่ก็มีชื่อมีเสียงอยู่ดอกอีแม่ ข้อยชื่อว่าจ่องตัว ถ้าตั้งสิแตกหยังดอก ตั้งชื่อลูกชื่อเต้า เอิดชื่อพนันสังบ่ยางรอกำแพงวัด เอาชื่อหมู่เขาตายไปไม่มาตั้งก็ได้ตัวชื่อ พ่อกับแม่ก็มีคือกันล่ะกับหมวดเจ้า แต่เดี๋ยวนี้ล้มเสียหายตายเสียจากไปแล้ว ถ้าพัดตายไปบ่เคยเล่นเฟซเล่นไลน์มาหาข่อยจักเทื่อ ข่อยก็บ่เคยเสียดายดอกเลือดสองก้อนหนึ่งข่อยตัดได้ ข่อยถือว่าพ่อกับแม่อกตัญญูกตเวทีต่อลูกผู้บังเกิดเกล้าซะเหลือเกิน เอ้ย ข่อยเว้าหนึ่งจังหวะในวังข้าวแลง หมอลำกรรมการเพิ่นก็มาเขี่ยวให้ลำตะเวนตะเวนดอก ขี้เหล้ามาแต่ไสผู้เมาแอแอเดินหน้าหนึ่งถอยหลังสาม ย่างมาตัวผาล้อมอยู่เปเปอยู่แม่นแหงต่ำๆ ข่อยย่านแต่มันหลูอยู่ อีแม่หางเครื่องขึ้นไปแต่ละแปดพุ่นไปเด้า หมอลำมันเฮ็ดหยังอยู่ มันก็น่าลำแต่มันสีกันอยู่บ่ ครับ ขอบอกพ่อแม่พี่น้องไว้ก่อนเนาะครับ ทีมงานแสนชัยเพชรร้อยเอ็ด เดินทางมาจากบ้านคาใหญ่ของเฮานี่ครับ บ่ไกลบ่ไกลเนาะครับเนาะ มีแต่พี่กันน้องโต บ่ได้ไปหาสีกันเซิ่งกันดอก ย่านแต่หมู่มาฟังลำดอก ดึกๆ มาชวนกันไปสีน้อง ครับ หมอลำมานำกันให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะครับ บ่ว่าสิเป็นหมอลำฝ่ายชายก็ดี หมอลำฝ่ายหญิงก็ดี ให้เกียรติเพิ่น ถือว่าเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ บ่ว่าสิเป็นน้องนางหางเครื่องก็ดีเนาะครับ ให้เกียรติเขาเป็นน้องเป็นนุ่งเป็นลูกเป็นหลาน บ่ได้คิดติงนิ่งต้องน้องกับเขาจักเม็ดดอก ให้ก็จัก โอ้ย เอาอะไร อาจารย์เอามักเมียเขาจักดากก็นั่นนี่พอ มันก็คือผู้อันดี แต่หาแต่เรามาแถมอีกสัก โควิดก็นั่งเสียงห่างกันนะเด้อ ยามตรวจมันจังบ่เหม็น บ่แม่นหยังดอก ยามกินตรวจ เอ้า มาคั้นส้มอยู่นี่ติบัดนี้ กูก็มาเยี่ยมนักดนตรี เราพ่อตายบ่อายเว้า แนวหลงมักเมียเขา มันอกเอาในใจ ลานางเอ๋ย เหมือนบ้านนี้เจ้ามึงมารับกูหมด กว่าเจ้าเมียอ้ายบ่เว้า สิขอเอา แม่นปานางนอคนงาม โอ้ยนอ โอ้ยนอ ไปใส่เงียร้อยตัวบ่ได้ เอาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา อีพ่อลุกขึ้นมา มาแล้ว มาแล้ว ผู้สาวมาแล้ว ได้ไอ้ก็บอกเขาแล้วว่าเป็นผู้ใด โอ้ย นี่นะ คนมาคนมาเที่ยว คนมาบ่หอกับเมียเจ้าบ่มาเที่ยวจ้องเที่ยว ลาเอ้ย เจ้าผู้สูง เชิญก็อย่าเมินไทยสัก ใจตอนละอารมณ์บางโลกเจ้าเมียเขาคนไทยสิแม่ สนใจกันที่กันเอามักแน่ ลาเอ้ย ผัวจะมีคักแท้ คักแท้บ่แค่เจ้าสันดา บ่อาบน้ำมาลวงตั้งใจหัวทางให้